บ้านนาตาล ตะพุนนาตาลกินยา ตา แจ้ง ขึ้นกว่าเก่ากินประมาณ20 มื้อ ตะกี้ละตาโม รู้สึกว่าสว่างขึ้น
ครับ แล้วก็พอตอนนี้นะครับมีความรู้สึกว่าสว่างขึ้นนะฮะ
จ้า
แล้วก็ กินมาทั้งหมด20กว่ามื้อเนาะ
จ้า
20กว่านี่คืออำเภอเต่างอยนะ
เพื่อตะงอย
ยายสง่าอำเภอ บ้านนาตาลนะครับ
จ้าบ้านนาตาล
บ้านนาตาลอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครได้กินยาตามาเกือบ20วันก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้สว่างขึ้นตาสว่างขึ้นอ๋อ
สว่างขึ้น
นะครับ แล้วมีความรู้สึก แจ้ง
แจ้ง
แว่นไม่ค่อยได้ใส่แล้วแว่นก็มัวแล้วว่างั้น
<laughs>
แว่นมัวแล้วต้องได้เปลี่ยนเลนส์ใหม่เป็นกระจกใหม่นะครับ
เออ เปิดกระจกเข้าใหม่ได้
เพราะว่ากระจกเก่ามันใส่ไม่ได้เพราะตามันแจ้งกว่าเก่าใช่ไหม
จ้า
โอเคก็ อันนี้คือการกินผลิตภัณฑ์ของบริษัท CCI เนาะนะครับมาคุณเนาะคือยาตานะยายกินเข้าไปนะครับรู้สึกดีกว่าเก่าดีแจ้งขึ้นเยอะสว่างขึ้นเยอะเนาะนะครับก็โอเคก็จะเอานะครับยายนี่เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนเนาะที่เป็นตาต้อต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อเนาะนะครับจะได้บุญด้วยนะครับก็ขอให้ยายนะครับสง่าหายวันหายคืนเด้อให้แจ้งขึ้นทุกวันทุกวันเด้อโอเคนะครับ
จ้า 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 <laughs>